ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เนาะจะมาดูซิว่าการตัดผมโดยตัวเองเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากที่เราหวีผมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำเป็นงวงช้างแบบนี้ นะคะ มัดเป็น2ท่อนแบบนี้เหมือนในวิดีโออื่นๆนะคะ แล้วเราก็จะมาตัดกัน ทีนี้ตัดเนี่ยเราต้องดูว่าเราจะตัดประมาณไหนนะคะ อันนี้ขออนุญาต ตัดสักประมาณ ใต้ของ บนนะบนของ ยางรัดผมตัวนี้นะคะ ด้านบนนะคะ ตัดก่อนเลยนะคะ ตัดเลยนะคะ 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 ตัดแล้ว หนึ่งนะคะ กรรไกรเล็กนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่มีกรรไกรใหญ่ ตัดแล้วนะคะ เหมือนกับคลิปอื่นๆเลยนะคะ ก็อยากดูว่าเวลาเราตัดแล้วเนี่ย ผมเราจะออกมาเป็นทรงไหน ตัดแล้วนะคะ เนี่ยตัดยากมากเลยมันหนานะคะ เนี่ยนะคะ อีกนิดนึง ค่อยๆตัดไปนะคะ เพราะว่าผมมันหนามากเนาะ กรรไกรเล็กๆอาจจะไม่เหมาะนะคะ สำหรับคนที่ตัดเสร็จแล้วเราค่อยมาตกแต่งเอาทีหลัง เนาะ อันนี้ตัดผมตัวเองนะคะ ไม่ได้อาศัยตัดคนอื่นเลย ลองดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ เนี่ย ตัดแล้วนะคะ นะคะ เสียงดังมากเลย ใช้เวลาตัดคงจะไม่เกิน5นาทีมั้ง หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ตามคลิปที่เขาตัดเนี่ย เราเห็น ในวิดีโอนะคะ ใน Facebook หรือใน YouTube นะคะ หลังจากที่เขาตัดผมตรงนี้แล้วนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ เรียบร้อย นี่คือผมนะคะ เราก็มาตกแต่งเอานะคะ ว่าผมเนี่ยดูสิคะ หน้าม้าเลย <laughs> เป็นหน้าม้าเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตกแต่ง ยังไงคะ เราก็อาจจะ ซอยเนาะ ซอยให้มันเป็นแบบว่า นี่ค่ะ นี่นะ นี่นะคะ ซอยเลยนะคะ นี่เลย แบบนี้เลยนะคะ ซอยแบบนี้เลย ถึงกรอบแก๊บใส่ผมนะคะ โอ้ยดูร่วง ตัวร่วง เนี่ยค่ะ เราใช้วิธีนี้เลย นี่เลยนะคะ ตกแต่งนิดนึง ไม่ถึง5นาทีนะคะ ด้านใน ด้านนอก นี่นะคะ ดูนะคะ นี่ แล้วมาดูตัดเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ